กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน กราบสบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่หม่อง มื้อนี้ก็ขึ้นต้นมะขามคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศกลางป่าคือเก่าคือเดิม เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สาวการ์ตูนบ่ได้ขึ้นนำ เพราะว่ามีแต่ต้นสูงๆ พี่น้อง มานั่งเฝ้าลูกชายคือเก่าอะจ้ะ นี่น้องนิกร นิกรก็เล่นโทรศัพท์เหมือนเดิม เฮ็ด ขึ้นได้อยู่คนเดียวพี่น้องมื้อนี้ คือพ่อน้องนิกรผู้อยู่เทิงต้นไม้ผู้พี่น้อง อย่างสูง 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 สังเกตพี่น้อง สูงบันไดขึ้นนี่ สาวการ์ตูนขึ้นไปได้ครึ่งเดียว สาวการ์ตูนกลับลงมาพี่น้อง เพิ่นขึ้นไปอยู่สูงๆ พุ้น แล้วก็ใส่เชือกย้อนลงมา สาวการ์ตูนก็รับเอา มื้อนี้บางทีเฮาก็อาจสิได้ขึ้นมะขามมื้อสุดท้าย หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็สิได้ย้ายที่อยู่ใหม่ ไปเฮ็ดงานบ่อนใหม่ เพราะว่ามะขามเพิ่นเบิดแล้ว เฮาก็ต้องไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่แม่นว่า อันนี้เฒ่าแก่ที่สามแล้วพี่น้อง ที่สาวการ์ตูนมาเฮ็ดมะขามนี่พี่น้อง เฒ่าแก่ที่หนึ่งก็เบิดไปแล้ว ที่สองก็เบิดไปแล้ว นี่เฒ่าแก่ที่สาม เก่งเนาะพี่น้อง ป๊าด เว้าดูดี <laughs> เบิดหน้ามะขามเฮามาช้าเกินพี่น้องเอ้ย ปีหน้ามาใหม่ เฒ่าแก่เพิ่นพู้น เฒ่าแก่เพิ่นก็นอนอยู่ในเปลพี่น้อง ปีหน้าหาคนมาหลายๆ เพิ่นว่า จ้า เดี๋ยวปีหน้าหาคนมาหลายๆ มื้อนี้มาต้นใหญ่ สาวการ์ตูนขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย มานั่งเฝ้าซื่อๆ ว่าอีหยังลูก ถูหญ้าดูลูกละ ปินมา ปินมาก่อน ถูหญ้าแน่ลูก ถูหญ้าแน่ ถูหญ้าไวๆ อ๋อ แต่ก่อนพูละ 6 บาท 7 บาท 2 ปีนี้โลละ 10 บาท ปีนี้ก็โลละ 10 บาท เพราะว่าเนี่ยเฮาก็ไปจะ เฮาไป เฮาเฮ็ดนำเจ๊ที่พาเฮามา เฮาก็เฮ็ดได้ประมาณ 20 วันแหละพี่น้อง แล้วก็มาเฒ่าแก่คนที่สองก็ 2 วัน แล้วก็มาเฒ่าแก่นี่ก็อีกก็ 2 วัน ไปเฒ่าแก่นั่นก็ 2 วัน เพิ่นก็เบิด แล้วมาเฒ่าแก่นี่อีกวันที่สองนี่จ้ะ มะขามเฮา มื้อนี้ได้บ่หลาย เฮาก็ได้สอง สี่ หก เฮาก็ได้หกตะกร้าพี่น้อง สิได้อยู่ประมาณ 80 กิโล 70 กิโล ป๊าด ลมอีหลี ใจเย็นๆ เด้อ คนอยู่ต้นมะขามอะนะ พู้นพี่น้อง ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย พ่อนิกรขึ้นคนเดียว สังเกตลม ใบไม้พัดว่าซั่น ตอนนี้เฮามาขึ้นอยู่อำเภอ อยู่ไสบ่ฮู้แหละ ฮู้แต่ว่าอยู่โคราช แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเขาใหญ่ เขาใหญ่ เพิ่นใส่ย่าม กระเป๋าย่าม ที่เอากระสอบปุ๋ยเฮ็ดเป็นย่าม เย็บเป็นย่ามพี่น้อง แต่เพิ่นก็ขึ้นไป เพิ่นก็ใส่เชือกแดงๆ อะ หย่อนลงมาให้สาวการ์ตูน เพราะมื้อนี้สาวการ์ตูนบ่ได้ขึ้น ปกติก็ขึ้นนำกัน เมื่อวานนี่เฮาก็ขึ้น เมื่อวานนี่เฮาเฮ็ดครึ่งมื้อ เอ้ย ประมาณบ่าย 3 พี่น้อง ต้นมะขามเฮาเอาบ่ได้พี่น้อง แม่เพิ่นว่าบ่ค่อยดกปานใดดอก แต่ก็เอาบ่ได้ ลม ถอยลมแฮง อันนี้ต้นมะขามเปรี้ยวเพิ่นบ่เอา เพิ่นเอาแต่มะขามหวาน ปาดลมพี่น้องจ๋า ขอกำลังแรงใจหน่อยนะคะ พี่น้อง FC ทุกคน ผู้ทั้งเทิงเนาะ ยังอยู่เนาะ เอาบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นเอา บ่อนที่เอา เพิ่นเอาบ่ได้ กระรอกก็กินหลายพี่น้อง บ่แม่นว่าที่เฮาแนมขึ้นไป บ่แม่นว่าหมากมันดกๆ เด้ ดกอยู่ แต่ว่ากระรอกกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว เฮาก็เอาบ่ได้คือกัน เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่พี่น้อง พอนี่ก่อนเถอะ ก็สิบ่เห็นปานใดเนาะพี่น้อง มันไกลแหน่จักหน่อย ลมวุ่นๆ โอ้ย ลูกชายก็ถือไม้เกาะผู้ ย่างอยู่ผู้ ทุย่าดูลูกละ ทุย่าอันป้าลุงดู ทุย่าพ่อตู้แม่ตู้ดู น้องนี่ก่อนมาขึ้นมะขามพี่น้องมา อี มาขึ้นหือมาสอนนี่เหรอ เออ บ่แม่ปีนใส่บ่ โอ้ ลมพี่น้อง ปีนมา ทุย่า ปีนมา ปีนมา มาอยู่ป่ามะขามแฮงทั้งน้อยทั้งแหล่พี่น้อง พอตากแดดคู่มื้อคู่มื้อ ทุย่า ทั้งน้อยทั้งแหล่ เพราะผ้าตากแดด นั่งอยู่ตารางถ่าแม่แต่ละมื้อแต่ละมื้อ เพราะความจนต้องดิ้นรนต่อไปพี่น้อง อ่ะ ทุนา ทุนา สิทุย่าอยู่ลูก ฮะ ว้าย FC ก็บ่ค่อยหลายปานใดจ้า ผู้ติดตามบ่หลายคือช่องดังๆ เพิ่นนี่ ช่องยังบ่ดังปานใด เฮ็ดมาหลายปี 4 ปีแล้ว แต่ยังบ่ดังปานใด เพราะว่าบ่ค่อยได้ถ่ายต่อเนื่อง หยุดถ่ายไปปีหนึ่ง เพิ่งมาเริ่มต่ออีกนี่ หิวน้ำไปกินน้ำไปลูก ว่าเพิ่นว่า อ้า ลม เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละมื้อมาอยู่นี่ เฮาก็วันที่ 20 นี่เฮาก็ได้เดือนหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 19 แต่หากเฮาก็ แต่เฮาก็เฮ็ดหยุดงานไป 4 วัน แล้วก็ไปเฮ็ดของพระก็ 3 วันพี่น้องเอ้ย ไปเก็บให้พระ เฮาก็เฮ็ดงาน 20 กว่าวัน บางมื้อก็ได้ 50 โล 60 โล สองผัวเมียยากลูกน้อย พี่น้องเอ้ย บ่ได้หลายปานใด ถ้าเพิ่นว่าถ้ามาแต่หัวปี ถ้ามาแต่ตอนเดือนธันวาน่ะ บางคู่เขาได้เงินหลายหมื่นเพิ่นว่า อันนี้เฮาผัดมาทันแป๊บเดียว ถ้าติดตามตอนต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสาวการ์ตูนสิถ่ายให้เบิ่งว่าสาวการ์ตูนสิได้จักโล บ่แม่นสาวการ์ตูนดอก พ่อนิกร สาวการ์ตูนขึ้นได้แต่ต้นน้อยๆ ต้นที่ลังอยู่พี่น้อง ต้นน้อยๆ นะ ขึ้นต้นเดียว หกคนขึ้นต้นเดียวเบิดแล้วก็แล้วเลย ต้นต่อไปมันต้นใหญ่ สาวการ์ตูนบ่กล้า ถ้าชมนำกันต่อไปพี่น้อง กำลังเตรียมพี่น้องจ๋า กำลังเตรียมสิกลับบ้าน กำลังชั่งมะขาม ตอนนี้ก็ไปเวลาประมาณ 5 โมงเย็นพี่น้อง บ่ได้ ชั่งมะขามพี่น้อง คนงานก็หลาย รถคันนั้นอีกพี่น้องนี่ ฝั่งนู้น แต่ก็มานำกันพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาแปลงนี่เพิ่นอยากให้แล้วมื้อเดียว เพิ่นก็เลยเอาคนงานมาหลาย 14 คน 14 คน แต่ว่าสาวการ์ตูนบ่ได้ขึ้นดอกพี่น้อง เตรียมจะกลับแล้ว กำลังเตรียมจะกลับ ชั่งมะขามเอาขึ้นรถ สงสัยเพิ่นเตรียมสิออกเลย เพิ่นเรียงอย่างดีเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเต็มรถพุ่นละ 2 มื้อ มื้อวานกับมื้อนี้ สลวุ่นวุ่นวาย น้องนิกรจ๋า นอนอยู่ในเปลกับแม่ รอเพิ่นพี่น้อง รอให้เพิ่นชั่งมะขาม มื้อนี้สาวการ์ตูนบ่ได้ขึ้นนำ พ่อนิกรขึ้นคนเดียว ได้ 96 โลพี่น้องเอ้ย เก่งที่สุด บ่ฮอด 100 ซ้ำ แค่นี้ก็เก่งแล้วนะพี่น้องเนาะ ขึ้นคนเดียว ลง 4 โมงกว่า ตั้งแต่กินข้าวเที่ยงขึ้นเทื่อเดียว มีแต่ป้อนลงมา ป้อนย่ามลงมา ยื่นลงมา ยื่นลงมา รับอย่างเดียว กินน้ำก็ยื่นขึ้นให้พี่น้องเอ้ย ใส่เชือก โธ่ จักแม่นหยังเนาะบัดนี้ สะวุ่นวุ่นวาย ใส่ทั้งมะขาม คนก็พอคนแล้วขึ้นในรถนี่พี่น้อง ทั้งบันได ทั้งมะขาม คันนะ เอาบันไดไปไว้คันนั้น มะขามไว้คันนี้ คนขี่ลังมะขามไปบัดนี้ น้องนิกรก็มักขี่ทั้งหลังพี่น้อง แม่ชวนเขานั่งข้างในนำเพิ่นก็บ่อยากเข้าได้พี่น้องเอ้ย โพดโพ เอาอุปกรณ์ไปใส่รถคันนั้นเพิ่นว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่นเตรียมแล้ว เพิ่นเตรียมสิกลับแล้วพี่น้อง ขึ้นรถแล้วคันนั้น อ้าว รับอีกแล้ว รับสายอีกแล้ว
เอ้า ก็มันอยากได้ก็ให้มันซื้อไปเลย เดี๋ยวจ่ายให้มันเอง
ชั่งมะขาม เป็นคู่ เป็นคู่ ได้หลายอยู่ดอกมื้อนี้
เออ มันจะว่ายิงไป มันไม่ยิงกับพ่อยิง
คน 10 กว่าคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องได้หลายอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ยิงปลาเนี่ยเนาะ เอา เออ เอา กันคนมันชอบเนาะ
ก่อน
เอาแค่นี้แหละ ขึ้นของก่อน
ทั้งขึ้นของ ทั้งคุยโทรศัพท์ หัวหน้าพี่น้อง เฒ่าแก่
เฮ้ย สีมันออกมาแล้วก็ต้อง มันอยากได้แล้วก็ต้องให้มันดูว่า